ค่ำคืนแห่งแชมเปี้ยนส์ลีกที่กรุงลิสบอนเริ่มต้นด้วยบรรยากาศที่ตึงเครียดตั้งแต่วินาทีแรก แฟนบอลของเบนฟิก้าส่งเสียงกดดันไม่หยุด ขณะที่ผู้มาเยือนอย่าง Real Madrid ลงสนามด้วยความมั่นใจในเวทียุโรป นี่ไม่ใช่แค่เกมเพลย์ออฟธรรมดา แต่มันคือประตูสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ทุกจังหวะจึงมีความหมาย ทุกการสัมผัสบอลถูกจับตาเป็นพิเศษ โดยเฉพาะจากดาวเตะบราซิลอย่าง Vinicius Junior ที่ถูกโฟกัสตั้งแต่ก่อนเกมจะเริ่ม ไม่มีใครคาดคิดว่าจากเกมฟุตบอลระดับสูง จะกลายเป็นค่ำคืนที่ถูกพูดถึงไปทั่วโลก ไม่ใช่เพราะแท็กติกหรือสกอร์ แต่เพราะประเด็นอ่อนไหวที่สะเทือนวงการฟุตบอลอีกครั้ง สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆ ที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด ต้นครึ่งหลังเกมยังอึดอัดทั้งสองทีมพยายามคุมจังหวะกลางสนาม แต่จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที เมื่อ Vinicius Junior ได้บอลทางฝั่งซ้าย เขาลากตัดเข้าในด้วยความเร็วที่เป็นเอกลักษณ์ หลอกกองหลังหนึ่งจังหวะ ก่อนบรรจงปั่นด้วยเท้าขวา บอลโค้งเสียบเสาไกลอย่างหมดจด มันคือประตูที่สมบูรณ์แบบทั้งเชิงเทคนิคและความมั่นใจ เสียงเฮของแฟนบอลทีมเยือนดังแทรกกลางสนามที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน แล้ว Vinícius ก็วิ่งไปยังมุมธงเต้นฉลองตามสไตล์ของเขา ท่าทางมั่นใจ สนุกกับช่วงเวลา และสะท้อนบุคลิกของนักเตะบราซิลที่เติบโตมากับวัฒนธรรมการเต้นและการแสดงออก แต่ภาพเดียวกันนั้นสำหรับแฟนบอลเจ้าถิ่นบางส่วนกลับถูกมองว่าเป็นการยั่วยุ ไม่กี่วินาทีต่อมาขวดน้ำและวัตถุบางอย่างเริ่มถูกขว้างลงสนาม ผู้เล่นเบนฟิก้าหลายคนรีบเข้ามาพูดกับเขา กัปตันทีมพยายามสงบสถานการณ์ บรรยากาศจากเกมฟุตบอลกลายเป็นความตึงเครียดทันที คำถามสำคัญคือ การฉลองประตูต่อหน้าแฟนบอลเจ้าบ้านถือเป็นการไม่ให้เกียรติหรือไม่ ในยุคปัจจุบันเราเห็นนักเตะมากมายฉลองด้วยท่าทางเฉพาะตัว ตั้งแต่การเต้น การชี้ไปที่ชื่อเสื้อ ไปจนถึงการสไลด์เข่าเข้าใส่กล้อง แต่เส้นแบ่งระหว่างการแสดงออกกับการยั่วยุนั้นบางมาก และมักขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้ชม สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งขึ้นคือประวัติที่ผ่านมา Vinícius เคยเผชิญเหตุการณ์เหยียดผิวในหลายสนามของยุโรป ทำให้ทุกการกระทำของเขาถูกจับตามองมากกว่าปกติ ดังนั้นประตูนี้ไม่ใช่แค่การขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์แต่มันกลายเป็นชนวนที่ปลุกอารมณ์ทั้งสนาม และปูทางไปสู่เหตุการณ์ที่รุนแรงกว่านั้นในอีกไม่กี่นาทีถัดมา หลังการฉลองไม่นานกล้องถ่ายทอดสดจับภาพจังหวะที่ Vinícius เผชิญหน้ากับดาวรุ่งของเบนฟิก้าอย่างเจียนลูกา เพรสเตียนี ทั้งสองยืนใกล้กัน มีการพูดบางอย่างเกิดขึ้น เพรสเตียนียกเสื้อขึ้นปิดปากขณะพูด ทำให้ไม่มีใครอ่านปากได้ชัดเจน แต่สิ่งที่เห็นชัดคือปฏิกิริยาของ Vinícius เขาหันกลับมาด้วยสีหน้าที่โกรธจัด ชี้ไปที่คู่กรณีทันที เขารีบวิ่งไปหาผู้ตัดสิน ฟรานซัวเลเท็กซิเอ พร้อมร้องเรียนอย่างหนักแน่นว่าเขาเชื่อว่ามีการใช้คำเหยียดผิว นี่คือจุดที่เกมเปลี่ยนจากความขัดแย้งธรรมดาในสนามไปสู่กรอบของวินัยและจริยธรรมระดับสากล เลเทเซียทำท่าทางไขว้แขนที่ข้อมือ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ต่อต้านการเหยียดผิวที่ถูกนำมาใช้ใหม่ตามแนวทางของฟีฟ่าในปี สองพันยี่สิบสี่ สัญญานี้มีความหมายชัดเจน มีการรายงานเหตุการณ์เลือกปฏิบัติ และต้องเข้าสู่ขั้นตอนตามโปรโตคอล เกมหยุดลงทันที นักเตะ Real Madrid ถูกพาออกจากสนามชั่วคราว การแข่งขันหยุดประมาณ สิบ นาที ขณะที่เจ้าหน้าที่หารือกันถึงขั้นตอนต่อไป นี่ไม่ใช่เหตุทะเลาะทั่วไป เพราะเมื่อมีการกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการเหยียดผิว การจัดการต้องเป็นไปตามกระบวนการที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด แต่ปัญหาคือไม่มีหลักฐานเสียงที่ชัดเจนในทันที ไม่มีภาพอ่านปาก มีเพียงคำกล่าวหากับคำปฏิเสธ เพรสเตียนีแสดงท่าทีปฏิเสธในสนามทันที ยกมือขึ้นเหมือนบอกว่าผมไม่ได้พูดแบบนั้น ความจริงจึงกลายเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ในภายหลัง ในขณะนั้นสิ่งที่เห็นได้ชัดคือความตึงเครียดที่ปกคลุมทั้งสนาม และความรู้สึกว่าฟุตบอลกำลังถูกทดสอบอีกครั้งในประเด็นที่ละเอียดอ่อนที่สุด หลังเสียงนกหวีดจบเกม ความสนใจทั้งหมดพุ่งไปที่ห้องแถลงข่าวของ Jose Mourinho อดีตกุนซือ Real Madrid ซึ่งปัจจุบันคุมทีม Benfica ถูกถามตรงๆว่าเขามองอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คำตอบของเขาทำให้หลายคนตกใจ Mourinho กล่าวว่าเขาเชื่อว่า Vinícius ยั่วยุแฟนบอลจากการฉลอง และบอกว่าการทำประตูที่สวยงามควรฉลองอย่างให้เกียรติมากกว่านี้ เขาย้ำว่าสโมสรของเขาไม่ใช่สโมสรเหยียดผิว พร้อมยกชื่อยูเซบิโอตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของ Benfica เป็นหลักฐานเชิงประวัติศาสตร์ ในเชิงตรรกะ Mourinho กำลังพยายามปกป้องภาพลักษณ์ขององค์กร แต่ในเชิงการสื่อสาร หลายฝ่ายมองว่าเขากำลังเชื่อมโยงการยั่วยุกับปฏิกิริยาจากแฟนบอล ซึ่งเป็นประเด็นที่อันตราย เพราะแม้การฉลองจะถูกมองว่าเกินเลยในสายตาบางคน แต่มันไม่ควรกลายเป็นเหตุผลรองรับพฤติกรรมเหยียดเชื้อชาติ คำพูดของ Mourinho ยังสะท้อนว่าเขาได้รับข้อมูลจากทั้งสองฝ่าย และไม่ต้องการเลือกเชื่อใคร แต่การตั้งคำถามต่อพฤติกรรมของ Vinícius ในบริบทของข้อกล่าวหาเรื่องเหยียดผิวทำให้เขาถูกวิจารณ์ทันทีจากอดีตนักเตะและสื่อหลายสำนัก ประเด็นจึงขยายจากใครพูดอะไรในสนาม ไปสู่ผู้นำทีมควรสื่อสารอย่างไรเมื่อเกิดข้อกล่าวหาร้ายแรง ในโลกฟุตบอลยุคใหม่ คำพูดของโค้ชไม่ได้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัว แต่มันส่งผลต่อทิศทางของบทสนทนาทั้งวงการ และในค่ำคืนนั้น Mourinho กลายเป็นอีกหนึ่งตัวละครหลักของดราม่าที่อาจยืดเยื้อไปไกลกว่าผลการแข่งขัน หนึ่งต่อศูนย์ อย่างสิ้นเชิง หลังคำให้สัมภาษณ์ของ Jose Mourinho ถูกเผยแพร่ออกไป กระแสตอบโต้ก็เกิดขึ้นแทบจะทันที โดยเฉพาะจากอดีตนักเตะระดับตำนานที่ทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกม คลาเรนซ์ ซีดอร์ฟแสดงความเห็นอย่างชัดเจนว่าไม่ควรมีบริบทใดที่ทำให้การเหยียดผิวถูกเข้าใจได้ ไม่ว่าจะเป็นการฉลองประตูหรือการยั่วยุในเกม เขาเน้นว่าการสื่อสารต่อสาธารณะต้องระมัดระวัง เพราะสิ่งที่พูดออกไปอาจถูกตีความว่าเป็นการเปิดช่องให้พฤติกรรมเหยียดเชื้อชาติได้รับการลดทอนความร้ายแรง ซีดอฟยังชี้ว่า Vinícius เคยเผชิญเหตุการณ์ลักษณะนี้มาหลายครั้งในอาชีพ และนั่นทำให้ความไวต่อสถานการณ์ของเขาแตกต่างจากผู้เล่นทั่วไป ด้านเวนรูนี่พูดในมุมที่สะท้อนความรู้สึกของคนดูฟุตบอลทั่วโลก เขาตั้งคำถามว่าทำไมในยุคนี้เรายังต้องถกเถียงเรื่องการเหยียดผิวในสนามฟุตบอล และย้ำว่าฟุตบอลควรเป็นพื้นที่ของความสุข ไม่ใช่ความเกลียดชัง ขณะที่ทีโอวอลคอตมองว่าบางครั้งการไม่พูดอาจดีกว่า โดยเฉพาะในคืนที่ประเด็นละเอียดอ่อนเช่นนี้กำลังถูกจับตา ประเด็นจึงไม่ได้อยู่แค่ในสนาม แต่ขยายไปสู่บทบาทของผู้นำ ความรับผิดชอบของสื่อ และการกำหนดทิศทางวาทกรรมในสังคมฟุตบอล นี่คือจุดที่เรื่องราวพัฒนาไปไกลกว่าใครถูกใครผิด แต่มันกลายเป็นบททดสอบว่าวงการฟุตบอลยุโรปจะยืนอยู่ตรงไหนในประเด็นการเหยียดผิว หลังจบเกมเสียงในสนามเงียบลง แต่โลกออนไลน์กลับลุกเป็นไฟ Vinicius Junior โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมยืนยันว่าเขาเชื่อว่ามีการเหยียดผิวเกิดขึ้น และกล่าวอย่างชัดเจนว่าคนที่เหยียดผิวคือคนขี้ขลาดที่ต้องซ่อนตัว เขายังตั้งคำถามถึงการได้รับใบเหลืองจากการฉลองประตู พร้อมระบุว่าโปรโตคอลที่ถูกใช้ในสนามครั้งนี้ไม่ได้แก้ปัญหาอย่างแท้จริง ฝั่งของจิอานลูกา เพรสเตียนีก็ออกมาเคลื่อนไหวเช่นกัน เขาปฏิเสธข้อกล่าวหาโดยสิ้นเชิง ระบุว่าไม่มีการใช้คำเหยียด และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพียงการยั่วยุเชิงฟุตบอลตามปกติ เพื่อนร่วมทีมของเขาบางรายก็สนับสนุนคำอธิบายนี้ ขณะที่สโมสรเบนฟิก้าโพสต์วิดีโอจังหวะเหตุการณ์ พร้อมข้อความแสดงการยืนเคียงข้างผู้เล่นของตน ในทางกลับกัน นักเตะเรอัลมาดริดหลายคนออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนวินิซิอุส โดยเฉพาะคิเลียน เอ็มบัปเป้ที่กล่าวอย่างแข็งกร้าวว่า หากมีการเหยียดผิวจริง ผู้กระทำไม่ควรได้เล่นในรายการระดับสูงของยุโรปอีก สถานการณ์จึงแบ่งออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจน หนึ่ง ยืนยันว่าไม่มีการเหยียดผิว สอง ยืนยันว่ามีการล้ำเส้น และในยุคโซเชียลมีเดีย ความคิดเห็นของแฟนบอลทั่วโลกก็ถูกแบ่งออกเช่นกัน บางคนตั้งคำถามต่อท่าทีการฉลองของวินิซิอุส ขณะที่อีกจำนวนมากยืนหยัดว่าไม่มีการฉลองใดสมควรถูกตอบโต้ด้วยการเหยียดเชื้อชาติ ความจริงในสนามอาจใช้เวลาในการพิสูจน์ แต่แรงกดดันในโลกออนไลน์เกิดขึ้นทันที และรุนแรงกว่าที่เคย
ท่ามกลางความขัดแย้งที่ทวีความร้อนแรง ยูฟ่าออกแถลงการณ์ยืนยันว่า ได้แต่งตั้งผู้ตรวจสอบด้านจริยธรรมและวินัย เพื่อสอบสวนข้อกล่าวหาเรื่องพฤติกรรมเลือกปฏิบัติในเกมระหว่างเบนฟิก้าและ Real Madrid การสอบสวนลักษณะนี้ไม่ใช่เรื่องผิวเผิน กระบวนการจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอจากหลายมุมกล้อง รายงานผู้ตัดสิน บันทึกเสียงในสนาม คำให้การจากผู้เล่น เจ้าหน้าที่ และพยานที่เกี่ยวข้อง สิ่งสำคัญคือการพิสูจน์ข้อเท็จจริงในกรณีที่ไม่มีเสียงชัดเจนหรือหลักฐานตรงไปตรงมา เป็นเรื่องซับซ้อนอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นท่ามกลางเสียงเชียร์และความโกลาหล หากพบว่ามีการกระทำผิดจริง บทลงโทษอาจครอบคลุมตั้งแต่แบนผู้เล่น ปรับเงิน ไปจนถึงบทลงโทษต่อสโมสร แต่หากไม่พบหลักฐานเพียงพอ คำถามอีกชุดหนึ่งจะเกิดขึ้นทันที ระบบโปรโตคอลปัจจุบันเพียงพอหรือไม่ ผู้เล่นได้รับการคุ้มครองอย่างเหมาะสมหรือเปล่า กรณีนี้จึงอาจกลายเป็นกรณีศึกษาใหม่ของฟุตบอลยุโรปในการจัดการกับข้อกล่าวหาเรื่องการเหยียดผิวในสนามแข่งขันระดับสูง เพราะทุกการตัดสินของยูฟ่าจะไม่กระทบแค่สองทีมในค่ำคืนนั้น แต่มันจะส่งผลต่อมาตรฐานและแนวทางปฏิบัติของฟุตบอลยุโรปในอนาคตด้วย
คำถามสำคัญไม่ใช่แค่ใครพูดอะไร แต่คือการฉลองประตูควรถูกจำกัดแค่ไหน การยั่วยุทางกีฬากับการเหยียดผิวเป็นเรื่องเดียวกันหรือไม่ และเราควรตั้งมาตรฐานอย่างไรในยุคที่ฟุตบอลเป็นเวทีระดับโลก ฟุตบอลคือเกมแห่งอารมณ์ ความหลงใหล และความภูมิใจ แต่ไม่มีอารมณ์ใดควรถูกใช้เป็นข้ออ้างของการเหยียดเชื้อชาติ ค่ำคืนที่ลิสบอนจบลงด้วยชัยชนะของ Real Madrid แต่ไฟแห่งคำถามยังลุกโชน Mourinho ปกป้องสโมสร Vinícius ยืนหยัดในข้อกล่าวหา เปรสเตียนีโต้กลับ ยูฟ่ากำลังสอบสวน ท้ายที่สุดความจริงจะถูกตัดสินจากหลักฐาน ไม่ใช่อารมณ์ และไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร เหตุการณ์นี้ย้ำเตือนอีกครั้งว่าฟุตบอลไม่ได้เป็นเพียงเกมในสนาม แต่มันสะท้อนคุณค่าของสังคมในวงกว้าง หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนๆแบบนี้ในครั้งต่อไป เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ